ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันที่ใกล้เลือกตั้งวันที่3กรกฎาคมก็ใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมบทบาทของอาสาสมัครนะครับคืออาสาพัฒนาชุมชนและก็ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับได้มีบทบาทที่สำคัญ ในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับที่อำเภอภูกามยาวผมได้มาที่นี่เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของเหล่าอาสาพัฒนาชุมชนและพี่น้องผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยาครับวันนี้มีอะไรนะครับเชิญพบกับคุณรัชนีบุญเรืองได้เลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางรัชนีบุญเรืองประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาค่ะซึ่งวันนี้ทางชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาร่วมกับสำนักงาน พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยานะคะได้จัดทำโครงการอบรมอาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้งแล้วก็ผู้ประสานงานการเลือกตั้งนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจำปี 2554 นะคะซึ่งวันนี้ทางอำเภอภูกามยาว ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้จัดอบรมที่อำเภอภูกามยาวก็จะมี อาสาสมัครสังเกตการเลือกตั้งจาก 9 อำเภอในจังหวัดพะเยาก็จะมี ทุกตำบลนะคะอาสาสมัครเราสังเกตการเลือกตั้งและผู้ประสาน1คนจะรับผิดชอบอาสาสมัคร 20 คนค่ะซึ่งวันนี้เราจะให้จัดการอบรมให้ความรู้เรื่องการสังเกตการเลือกตั้งเรื่องการกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้แก่ ผู้สังเกตการเลือกตั้งหรือว่าผู้นำอชของเราในจังหวัดพะเยานะคะ สำหรับวันนี้นะคะภาคเช้าก็จะมีทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาซึ่งท่านก่อพงษ์โกมลรัตน์จะมาชี้แจงวัตถุประสงค์แล้วก็ การจัดการเลือกตั้งช่วงบ่ายจะมีจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยหัวหน้าสมศักดิ์หว่องประเสริฐนะคะจะมาให้ความรู้ด้านการสังเกตการเลือกตั้งแก่อาสาสมัครและผู้ประสานงานอาสาสมัครจังหวัดพะเยาค่ะการสนับสนุนงบประมาณจัดการในครั้งนี้นะคะสนับสนุนโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดพะเยาจำนวนเงิน 620,039 บาทค่ะเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็ทางชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็ต้องขอขอบคุณไปยัง คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยาแล้วก็ขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาและผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนรวมทั้งอาสาพัฒนาชุมชน ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงเดือนชัยสาร ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอจุน ดิฉันได้รับ ตำแหน่งในการจัดทำโครงการ ในครั้งนี้นะคะ เพื่อช่วยเหลือ ในการเลือกตั้ง สภาผู้แทนราษฎรประจำปี 2554 ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และ หน่วยงานกกต.สำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกันจัดตั้งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือ ให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเกิน80% ของการเลือกตั้งในครั้งนี้ และ เพื่อช่วยเหลือประสานงานเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และการรับแจ้งเหตุในการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ หลังจากการอบรมในวันนี้ จะมีการฝึกอบรมให้กับคณะกรรมการผู้ ตรวจสอบการเลือกตั้งคือผู้นำอช.และอช.ในพื้นที่ของแต่ละเขตเลือกตั้ง และได้ดำเนินการสำรวจในการตรวจสอบ และจะมีการตรวจสอบการเลือกตั้งในวันที่ 3 กรกฎาคมนะคะ เพื่อที่จะให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ จะช่วยส่งเสริมในการใช้สิทธิ์ของ ประชาชนในครั้งนี้ให้เกิน80% ของประเทศตามที่ วัตถุประสงค์ของโครงการได้กำหนดไว้ค่ะ
ครับผมนายชูศักดิ์ เดชเทศนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ในวันนี้ได้มีการดำเนินการจัดอบรม โครงการ ผู้ประสานงานและอาสาสมัคร รับสังเกตการณ์การเลือกตั้งของจังหวัดพะเยา ซึ่งในโครงการนี้จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดพะเยา และในการดำเนินการนี้นะครับก็เป็นการดำเนินการโดยองค์กรภาคเอกชน โดยสมาคมอาสาพัฒนาชุมชนไทย ได้มอบอำนาจให้ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาดำเนินการในการดำเนินงานโครงการนี้ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่อาสาพัฒนาชุมชนและผู้นำอช.ร่วมในการดำเนินการกิจกรรมในการตรวจสังเกตการการเลือกตั้งช่วยเหลือคณะกรรมการการเลือกตั้งของจังหวัดพะเยาใน3เขต ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ จังหวัดพะเยาแบ่งเขตการเลือกตั้งเป็น3เขตด้วยกัน ใน3เขตก็จะมีอช.ผู้นำอช.เป็น ผู้สังเกตการแล้วก็รับแจ้งเหตุในการ สังเกตการการเลือกตั้งในครั้งนี้ ก็ ใน3เขตก็จะมีอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำอชเนี่ยจำนวน 850 คนที่ไม่สังกัดพรรคการเมือง ซึ่ง ในจำนวนนี้ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง ซึ่งอชผู้นำอชก็จะเป็นผู้ที่มีวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งครับผม
ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ 3 กรกฎาคม ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญของการเมืองของประเทศไทยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ก็คงจะเข้มข้นและก็คงมีประสิทธิภาพได้ผู้ดี เข้าสู่สภานะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับนำโดยท่านประธานชมรมคุณรัชนีบุญเรืองพร้อมกับทีมงานเหล่าอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ของทุกอำเภอทุกหมู่บ้านและทุกตำบลของพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับจะเข้าไปมีบทบาทและเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งสำคัญในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ